สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ก็มีเหรียญ บาทที่ระลึก ปีพ.ศ. 2504 มาให้รับชมนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเสด็จนิวัตพระนครนะครับ ว่ากันว่าเป็นเหรียญที่จำนวนผลิตค่อนข้างน้อยอยู่นะครับจำนวนแค่4 ล้านเหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับราคาเล่นซื้อขายกันอยู่ตามกลุ่มตามท้องตลาดนะครับ ก็อยู่ประมาณ70 ถึง 150 บาทตามสภาพของเหรียญนะครับ แต่เหรียญที่ มีราคาถึง300 เท่านั้น เป็นเหรียญที่ผิดบล็อกผิดแบบนะครับนี่ครับเป็นเหรียญแบบนี้ครับนี่ อันนี้นะครับจะเป็นเหรียญพระเศียรเอียงนะครับหรือว่าพระเศียรขวาง บางเหรียญก็จะขวางไปเลยนะครับบางเหรียญก็แทบจะ ขึ้นมาเกือบตรงนะครับ จะค่อนข้างหายากราคาซื้อขายกันอยู่ก็หลักร้อยขึ้นไปตามสภาพนะครับแต่เหรียญที่ผมให้ชมนี้ผมปล่อยไปอยู่ที่300ถึง350 บาทรวมส่งนะครับ เหรียญนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเหรียญที่เป็นเหรียญปกติครับตัวนี้อันนี้เป็นเหรียญปกติครับนี่ครับ ถ้าเราพลิกขึ้นดูแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นเหรียญปกติที่ตามบล็อกตามแบบนะครับส่วนที่ผมให้ดูนี่คืออันนี้นะครับนี่ครับเห็นไหม ผมหมุนให้ดู เนี่ยครับมันจะเอียงครับมันจะแบบว่าไม่ตรงกันนะครับมันจะเป็นเฉียงเฉียงออกข้างไปนะครับเนี่ยครับเหรียญแบบนี้นะครับเป็นราคาครับถ้ามีก็ อยากพูดคุยเรื่องสอบถามเรื่องราคาซื้อขายกันตามจริงก็ ที่ผมแจ้งนะครับ จะไม่มีเกินนี้นอกจากว่าคนชอบจริงๆเขาถึงจะกล้าซื้อถึงราคา 500-600 หรือพันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าผมจะเอาเหรียญแปลกแบบไหนที่เป็นราคา200 เท่า 300 เท่าแบบนี้มาให้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ